คุยกันหลังอ่าน My Hero Academia ตอนที่ 402 ชื่อตอน The Tearful Days หรือในวันที่น้ำตาไหลนะครับ ก็ในการคุยกันหลังอ่านนี้จะเป็นรายการที่จะมีการเปิดเผยถึงเนื้อหาตอนล่าสุดของ My Hero Academia และจะมีการเจาะถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจภายในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่อ่าน My Hero Academia ก็สามารถไปอ่านได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ Manga Plus นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าสู่เนื้อหาเลยก็แล้วกัน จากความเดิมตอนที่แล้วตอนที่ 401 ของ My Hero Academia ที่ณตอนนี้เหมือนความสิ้นหวังจะกลับเข้ามาอีกครั้ง โดยการสละชีวิตของสเตนไป และตัวของออไมนั้นที่ณตอนนี้เขากำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กับ All for One อีกครั้ง และณตอนนี้ All for One นั้นได้เข้ามาสู่สถานที่ณการต่อสู้ระหว่างชิราคิโทมุระ และตัวของเดกุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่ในระยะของวาร์ปโคนด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เข้าสู่เนื้อหาในปัจจุบันเลยก็แล้วกัน โดยเรื่องราวของ My Hero Academia ในตอนที่ 402 นี้จะเปิดตอนด้วยการที่ว่าจะเป็นการสรุปเรื่องราวสถานการณ์แต่ละสนามรบไปทีละสนามรบ โดยเป็นการรายงานจากลูกน้องของคุณเทสึกะอุจิ โดยสถานที่แรกนั่นคือศึกระหว่างโทโดกิกับดาบิก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสถานที่ต่อมาคือตัวของอุรากะโอชาโกะสู้กับโทกะฮิบิโกะซึ่งตอนนี้โทกะฮิบิโกะก็ถูกหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและณตอนนี้คือตัวย่างแย่ที่เป็นร่างทวายแบบอนันต์ตอนนี้ก็ได้สูญสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน และก็กลับเข้ามาสู่สถานการณ์ของโลงศพอีกครั้งที่กำลังลอยฟ้าอยู่ที่ณตอนนี้ร่างแย่ของโทกะฮิบิโกะที่ใช้อัตลักษณ์ของทวายที่แยกตัวเป็นอนันต์ก็ได้สูญสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องตัวของโมโมะที่กำลังปกป้องน้องเมย์ที่เป็นช่างวิศวกรในการทำให้ UA นั้นลอยอยู่ แล้วก็ตัวละครของน้องโมโมะก็พูดขึ้นมาว่าทวายกำลังหายไปเรื่อยแล้วค่ะ แล้วก็ตัวละครเมย์ที่เป็นช่างวิศวกรของเราก็พูดขึ้นมาว่า น้ำหนักกำลังลดแล้ว เท่านี้ก็พอจะพยุงได้แล้วล่ะ และในสถานการณ์เดียวกันนั้นเองออฟวันนั้นเข้าใกล้ในยะของชิราคิโทมุระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะใช้อัตลักษณ์วาร์ปคนได้ทุกเมื่อ และสถานการณ์ตอนนี้คือมิโดริยะอิซุคุกำลังต่อสู้กับชิราคิโทมุระอย่างยากลำบากเพราะชิราคิโทมุระนั้นกำลังใช้มือของตัวเองเพื่อสัมผัสตัวของเดกุเพื่อที่จะใช้อัตลักษณ์ในการสูญสลายจับตัวของเดกุพร้อมกับการแย่งชิงอัตลักษณ์ของ One for All ไปด้วยเช่นเดียวกันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมาก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน All for One ที่กำลังมองกับการต่อสู้ในครั้งนี้ก็พูดขึ้นมาว่า ตั้งแต่ตอนที่นำอัตลักษณ์ย้อนกลับเข้ามาใช้ ที่นี่ก็ถือเป็นเส้นชัยแล้วล่ะ โดยการยกอัตลักษณ์ของผมที่เป็นของจำลองให้กับโทมุระไป เขาก็จะกลายเป็นผมที่ก้าวผมไปแล้ว ซึ่งในสถานการณ์เดียวกันนั้นเองถึงสภาพของออไมนั้นจะไม่ไหวแล้วก็จริง แต่เขายังมีแผนการอยู่ โดยที่เขาต้องประชิดตัว All for One ให้ได้ และตัวของออไมก็พูดขึ้นมาว่า
มานี่สิ All for One
ซึ่ง All for One นั้นได้เห็นการกระทำของออลไมท์ก็จริงแต่เขาก็พยายามไม่สนใจ และพยายามที่จะใช้อัตลักษณ์วาร์ปโคลนและพยายามดึงตัวของชิราคิโทมุระมาเพื่อสลับตัวกับเขา แต่ชิราคิโทมุระนั้นได้กลืนกินจิตสำนึกของ All for One ที่อยู่ภายในตัวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และชิราคิโทมุระนั้นก็ได้ยับยั้งอัตลักษณ์การใช้วาร์ปโคลนของ All for One เป็นที่เรียบร้อย และ All for One ก็คิดขึ้นมาในใจขึ้นมาว่าจิตสำนึกของผมถูกกลืนกินไปแล้วจริงๆนั่นหรือแต่ก็เอาเถอะแค่ไปหาเธอเองก็สิ้นเรื่อง และหลังจากนั้น All for One นั้นก็มองมาที่ออไมที่กำลังสิ้นสภาพแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็จริงออไมก็ยังยิ้มด้วยความมั่นใจ และหลังจากนั้น All for One นั้นก็ได้ลากตัวของออไมเพื่อที่จะบินไปหาตัวของมิโดริยะอิซุคุเพื่อให้จิตใจของเขาสับสน และตัวของ All for One ก็พูดขึ้นมาว่า เอาหน้าตาที่น่าสมเพชนั่นไปแสดงความรับผิดชอบให้กับคนหนุ่มสาวที่กำลังใฝ่ฝันถึงเธอเธอออไหม และในสถานการณ์เดียวกันนั่นเองชิราคิก็พูดขึ้นมาว่าต้องไปช่วยออกไปแล้วนะมิโดริยะอิซุคุ พอดีเลยนี่ไปเลยเซ่และในระหว่างที่แกจะไปช่วยของออไม้นี่เอง ฉันก็จะขอไปจัดการผู้ที่จัดการฉันก่อนในสั้นงอมเลย และในณวินาทีนั้นเองมิโดริยะก็ได้เหลือบตาไปเห็นสภาพอันสะบักสะบอมของออไมและทำให้มิโดริยะคิดถึงเรื่องราวในอดีตต่างๆ ที่ทั้งตัวของออไมและตัวของมิโดริยะนั้นเคยสัญญากันไว้ในณอดีตในณสมัยก่อนนั้นว่าโชคตาอะไรนั่นฉันจะใช้แขนคู่นี้ดัดบิดให้เป็นรูปร่างที่ชอบเอง และตัวของมิโดริยะก็เคยตอบในเรื่องราวในอดีตนี้ว่าผมก็ขอทำอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันครับ และในห้วงความรู้สึกนั้นเอง น้ำตาที่เคยกลั้นเอาไว้ครั้งหนึ่ง มันกำลังหลั่งออกมาอีกครั้งจากก้นบึ้งของหัวใจ ซึ่งมิโดริยะนั้นก็พยายามกลั้นอย่างสุดชีวิตเพื่อแก้นิสัยที่ออไมเคยพูดในสมัยก่อนนั่นคือต้องแก้นิสัยขี้แยนั่นด้วยนะเพราะมิโดริยะคิดว่าเพราะเราอยากเป็นลูกศิษย์ที่ดีเลยพยายามกลั้นเอาไว้ แต่ในห้วงลึกภายในจิตใจของ One for All นั้นเองมิโดริยะได้เห็นเงาของออไมที่ได้อำลาของเขาไปล่วงหน้าก่อนแล้ว และหลังจากนั้นมิโดริยะก็ได้ตะโกนสุดเสียงภายในใจของเขาออกมาว่าออไม และหลังจากนั้นออไมก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตต่างๆ ที่เขาเคยพบเจอกับมิโดริยะ และเสียงมิโดริยะที่ยังดังกึกก้องภายในจิตใจของเขา ทั้งคำว่าถึงจะไม่มีอัตลักษณ์ ก็ยังเป็นฮีโร่ได้หรือเปล่าครับ ออไมก็ได้ตอบขึ้นมาจากคำพูดนั้นอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นได้สิก็เธอพยายามมาตั้งมากมายแล้วนี่นะตัดใจทิ้งถึงความฝันไม่ลงเลยนี่นะฉันเองก็ทิ้งไม่ลงเหมือนกันแหละความฝันของฉันที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและณวินาทีนั้นนี่เองที่ทางตัวออไมได้คว้าตัวของ All for One ในระยะประชิดนั่นเอง ตัวของ All for One ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยต่อสู้กับอาจารย์ออไมมาก่อนนั่นคือตัวของนานะและณตอนนั้นออนานะก็พูดขึ้นมาว่าฝากที่เหลือด้วยนะโซราฮิกะช่วยทำให้ความฝันของเจ้านั่นเป็นจริงที อาจารย์ อะไรกันวาระสุดท้ายของชิมุระนานะทำไมถึงนึกถึงขึ้นมาตอนนี้ผู้หญิงที่ทำให้ความสำเร็จและอุดมการณ์ทั้งที่ความสามารถตัวเองไม่ถึงเลยต้องมาตายแบบดูไม่ได้เอาซะเลยแต่ทำไมกันคำพูดนั้นคำพูดของชิมุระนานะ All for One แกต้องพ่ายแพ้กับออลไมท์แน่ๆเพราะว่าโฮชิโนรินะมันบ้าบอยิ่งกว่าที่แกคิดซะอีกและหลังจากนั้น All for One ก็คิดขึ้นมาในใจว่าไอ้เจ้านี่คิดจะเอากระทั่งตัวเองและออลไมท์ก็พูดขึ้นมาในสถานการณ์นั้นขึ้นมาว่าจะต้องตายอีกสักรอบดีไม่ดีจะได้ย้อนกลับไปเป็นอนุบาลหรือเปล่านะและได้เกิดเสียงระเบิดใหญ่ขึ้นมาในณสถานที่ณตรงนั้นและออลไมท์นั้นได้ใช้ทุกอย่างเข้าแลกและสถานการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไปก็คงต้องติดตามในตอนหน้านะครับก็ประมาณนี้กันกับ My Hero Academia ในตอนที่ 402 นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เหมือนสรุปเรื่องราวและเป็นการกึ่งบทสรุปของเรื่องราวของ All Might และตัวของ All for One ด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าแค่เกิดแสงสว่างจ้าพร้อมกับเสียงระเบิดอันกึกก้องขึ้นมาซึ่งในเรื่องราวก็จะเห็นเลยว่าแม้แต่ตอนนี้ที่เราได้เห็นคือมือข้างซ้ายของตัวของ All Might นั้นตัวระเบิดนั่นเองซึ่งพูดถึงระเบิดอาวุธ support สุดท้ายที่เป็นชื่อฮีโร่ของตัวนักเรียนห้อง 1A สุดท้ายที่ออลไมท์ยังไม่ใช้นั่นคือมหาเทพระเบิดสังหารไดนาไมต์หรือชื่อฮีโร่ของบาคุโกนั่นเองซึ่งก็คืออาจจะเป็นชื่อของท่าไม้ตายสุดท้ายที่เราได้เห็นในตอนจบครั้งนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าตัวของออลไมท์นั้นจะเสียชีวิตในการใช้อุปกรณ์ support ชิ้นสุดท้ายในครั้งนี้เพื่อจัดการ All for One ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่รู้ว่า All for One นั้นยังจะรอดอีกไหมหรือตัวของ All Might นั้นจะเป็นยังไงในการเสียสละครั้งนี้แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่า All Might นั้นจะเสียชีวิตในครั้งนี้แต่ว่านั่นคือเรื่องราวที่เราต้องดูกันต่อไปในเรื่องราวของ My Hero Academia แต่ว่าผมยังไม่ขอไม่ confirm ว่า All Might นั้นจะตายหรือไม่ตายรอกันในตอนหน้านะครับกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในตอนต่อไปและการต่อสู้ที่จะมาสู่ผลบทสรุปครั้งสุดท้ายระหว่างชิราคิโทมุระกับมิโดริยะอิซุกุการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่แท้จริงจะเป็นเช่นไรก็คงต้องติดตามในตอนหน้านะครับแล้วก็ถ้าใครมีความรู้สึกยังไงบ้างกับ My Hero Academia ในตอนที่ 402 นี้ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับและก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงที่จุดนี้ขอบคุณและบายครับ